อันนี้วังเก่า 400-500 ปีแล้ว สวยมากเลย แต่วันนี้เข้าไปดูไม่ได้ เขาเปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์นะ ข้างในปิด
Ja, hier, so, hier. Juli. Da oben, da oben. Das, มันเห็นบัวมันเห็นเกิด Aua.
เดี๋ยวไป มี สระน้ำล้อมรอบเลย วังเก่านี้ ด้านหลังก็จะเป็นสวนเนาะ นู่น
Ich weiß nicht,
ดูปลาตัวเบ้อเร่อเลย
Von RWE.
ไปดูด้านหลังกัน นี่ ด้านหลังวัง
Ja, kommt da rein. Und
แล้วก็ไป สวน โอ้เขาเลี้ยงปลาไว้ตัวเบ้อเร่อเลย นู่น ข้างล่างเป็นบัวเนาะแต่ว่าเป็นบัวใต้เป็นบัวเหมือนบัวใบ แต่ใบเขาสวยอะ ไม่เห็นดอก ดอกไปหมดแล้ว อันนู้นก็จะเป็นที่นั่ง สวยมากเลยอะดูด้านข้างของวังเนาะ วังเก่า เสียดายวันนี้เขาไม่เปิดให้เข้าใจมาวันนี้เป็นวัน พฤหัสนะ เข้าไม่ได้ วันนี้เขาปิดแต่ว่าเดินรอบนอก สวนได้นะ เปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่ม สามารถเข้ามาเดินได้ แต่ไม่ได้เข้าไปในวัง ดูต้นไม้ต้นนี้โอ้ ใหญ่มาก
Mit dazu nehmen, damit man sieht, wie groß der ist. Kann man erst sehen, wenn man einen Maßstab hat. Ne? Aber allein wie dick dieser Ast hier ist. Guck dir das an. Wahnsinn.
ใหญ่มาก ส่วนของ วัง เรากำลังเดินกลับกัน สวนเขาใหญ่มากเลย นี่ก็มีเก้าอี้ไว้ให้เรานั่งได้ด้วย นี่ด้านหลังของ วัง ด้านในก็จะเป็นร้านอาหารให้เรานั่ง กินได้เนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เปิด เพราะว่าอากาศไม่ดีนะ ฝนตก บรรยากาศโดยรอบของสวน สวยมากเลยอะ ทำได้สะอาด อันนี้เขาก็เขียน ไม่ให้ไป ก็คือเป็นด้านหลัง ถ้าเราจะเข้าก็ต้องเข้าทางด้านหน้าเนาะ แต่ตอนนี้เขาก็ ปิดอยู่ไม่ให้เราเข้า ส่วนตรง นู้นก็จะเป็นที่จอดรถบ้านนะ แต่อยู่ด้านนอกฝั่งโน้นเนาะ แต่เราไปดูกัน เพราะว่าเราจอดตอนนี้เราจอดอยู่ฝั่งรถธรรมดานะ ไม่ได้จอดอยู่ฝั่งรถบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราออกทางนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาเขียนไว้ว่ามี ที่จอดรถบ้าน แต่ไม่รู้ว่าทางเข้าตรงนี้เขาจะปิดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อาจจะเปิดก็ได้นะ เพราะว่าเขาก็เหมือนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมสวนเนาะ แล้วก็ไปนั่งดื่ม กาแฟด้านในร้านอาหารด้านในนะ ก็จะมีเวลาปิดเปิด เราไปดูกันว่าเปิดหรือเปล่า เราโชคดี เขาเปิดให้เราออกได้ช่วงตรงนี้ แต่ไม่ให้รถจักรยาน ถีบเข้าไปเนาะ ถ้าจะ เอาไปด้วยต้องจูง เดินนะ แล้วก็ไม่ให้เลี้ยงเป็ด เป็ดที่อยู่ในนี้ห้ามให้อาหาร ถ้ามีหมาก็ต้อง ใส่สายจูงเนาะ ไม่ให้ เดินไป คนเดียว นี่นะเรามาจอดรถตรงนี้ได้นะ ถ้าเขามีป้ายเป็นรถบ้านแบบนี้เนาะ แต่นี้ที่จอดก็ให้จอดฟรีได้ด้วย นี่เขาบอกไว้จอดได้8คัน กับรถบ้าน ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ